สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับ IbelieveIT Channel วันนี้พามาชมการ Unboxing แกะกล่องหูฟังจากทางค่าย Motorola นะครับ ก็คือตัว Verve Buds 100 นั่นเอง ถ้ายังจำกันได้นะ ผมเคยรีวิวเจ้าตัวนี้ไปแล้วนะฮะ Verve Buds 110 นะครับ เป็น True Wireless ที่เสียงดีฟีเจอร์แน่นนะครับ ราคาจับต้องได้นะฮะ ตัว Verve Buds 100 ที่มา Unboxing วันนี้ก็ถือว่าจัดเต็มเช่นกันทั้งในเรื่องของฟีเจอร์ แล้วก็ราคาที่เข้าถึงได้ง่ายๆนะฮะ เดี๋ยวเรามาแกะกล่องแล้วก็บอกเล่าพูดคุยในส่วนที่เป็นไฮไลท์ที่น่าสนใจของตัว Verve Buds 100 กันนะครับ เดี๋ยวแกะกล่องกันเลยนะฮะ จะได้ไม่เสียเวลา packaging ยังเหมือนเดิมครับ ก็มาสไตล์เดียวกับตัว 110 นั่นเอง ด้านข้างจะมีบอกฟีเจอร์เด่นๆนะครับ แล้วก็ ด้านหน้าเนี่ยก็จะมีไฮไลท์หลักนะฮะ เช่นการ control บนตัวหูฟังนะครับ รองรับฟีเจอร์กันน้ำกันฝุ่นในมาตรฐาน IPX5 นะครับ แล้วก็ทำงานร่วมกับ Smart Voice Assistant นะฮะ มาพร้อมกับ Bluetooth เวอร์ชัน5.0 นะครับ ตัวกล่องนี้เป็นแม่เหล็กนะฮะ เป็น packaging แบบแม่เหล็กนะครับ เปิดกล่องออกมาจะเจอกับแผ่นพับนะฮะ ให้ไปดาวน์โหลดแอปพลิเคชันนะครับ เพื่อใช้งานร่วมกับตัว Amazon Alexa นั่นเองนะฮะ ก็จะมีหูฟังแล้วก็กล่องเคสชาร์จนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าอุปกรณ์ภายในกล่องให้อะไรมาบ้าง ก็จะมีสายชาร์จนะครับ ตัวนี้เป็นแบบ Micro USB นะฮะ จุกยางสำรองอีก 2 ขนาดนะครับ แล้วก็เป็นคู่มือการใช้งานฉบับย่อนะฮะ ก็มีแค่นี้นะครับ สำหรับสีที่มีวางจำหน่ายก็จะมีสีขาวแล้วก็สีดำนะครับ อุปกรณ์ภายในเนี่ย ถ้าเป็นตัวสีดำนะครับ พวกสายพวกจุกยางพวกนี้มันก็จะเป็นสีดำนะฮะ คราวนี้เรามาดูที่ตัว เคสชาร์จกันก่อนนะฮะ ด้านบนก็จะมีโลโก้ Motorola นะครับ ด้านหลังก็จะมีพอร์ต Micro USB นะครับสำหรับการชาร์จไฟนั่นเองนะฮะ ด้านหน้าเนี่ยจะมีตัวไฟแจ้งเตือน LED Notification อยู่ตรงนี้นะครับ เวลาที่เราชาร์จไฟนะฮะ ตัวฝากล่องนี้ก็จะมีการบากไว้เล็กน้อยนะ เพื่อให้เปิดได้ง่ายๆนะฮะ ประมาณนี้ ตัว pin ชาร์จก็เป็นแบบ dot นะฮะ2 dot นะครับ ด้านหลังก็ประมาณนี้นะฮะ แล้วก็เวลาที่เราชาร์จเนี่ย มันมีข้อดีคือมันไม่ได้ fix ว่าต้องใส่ข้างซ้ายข้างขวานะ มันสามารถใส่ได้ทั้งสองข้างเลยนะครับ เขาก็ออกแบบมาให้มันใช้งานได้สะดวกนั่นเองนะฮะ ไม่ว่าคุณจะใส่ข้างไหนเนี่ย มันก็สามารถชาร์จได้ปกตินะครับ ตัวเคสชาร์จนะครับ สามารถใช้งานได้ 9 ชั่วโมงนะครับ เมื่อรวมกับตัวหูฟังเนี่ย อีก 5 ชั่วโมง ก็สามารถใช้ได้ยาวนานถึง 14 ชั่วโมงเลยทีเดียวนะครับ มาดูที่ตัวหูฟังกันนะฮะ ตัว housing เนี่ยครับเป็นโพลีคาร์บอเนตนะฮะแล้วก็ออกแบบตามหลักสรีรศาสตร์นะครับทำให้มันใส่แล้ว กระชับเข้ากับ ใบหูของเราได้ดีมากนะฮะใส่ออกกำลังกายได้สบายเลยนะครับ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยมันมาพร้อมกับฟีเจอร์กันน้ำกันฝุ่นนะครับ IPX5 นะฮะก็คือถ้าเป็นฝนตกปรอยๆเนี่ยใส่ลุยได้เลยนะครับ ก็ไม่ต้องกังวลนะว่าน้ำมันจะเข้าแต่อย่างใดนะฮะ ด้านบนก็จะมี โลโก้ Motorola แล้วก็ไฟแจ้งเตือนสถานะนะครับ สำหรับการใช้งานนะฮะก็ยังรองรับการ control บนตัวหูฟังได้ทั้งสองข้างเลยนะทั้งซ้ายทั้งขวาเลยนะครับ ซึ่งมีรูปแบบการทำงานที่ไม่ซับซ้อนนะครับ ถ้าเราแตะ 2 วินาทีนะฮะแตะค้างไว้ 2 วินาทีเนี่ยจะเป็น power on เปิดใช้งานตัวหูฟัง แตะค้างไว้ 4 วินาทีจะเป็น power off นะฮะแล้วก็แตะ 1 ครั้งเล่นเพลง หยุดเพลง รับสายโทรศัพท์ แตะ 2 ครั้งนะฮะเล่นเพลงถัดไปเล่นเพลงถัดไปนะครับ แล้วก็ปฏิเสธสายเรียกเข้านะฮะถ้าแตะ 3 ครั้งนะฮะจะเป็นการเล่นเพลงก่อนหน้านั้นนะครับ แล้วก็ถ้าแตะค้าง 2 วินาทีนะครับ ในกรณีที่ power on อยู่นะก็จะเป็นการได้ใช้งาน Smart Voice Assistant นะครับ ไม่ว่าจะเป็น Amazon Alexa Siri แล้วก็ Google Assistant นั่นเองนะฮะส่วนการเชื่อมต่อนะครับก็ง่ายๆเลยนะฮะถ้าเป็นครั้งแรกนะครับ หลังที่จากเราซื้อมานะฮะ ก็นำหูฟังนะครับ เข้าไปในตัวเคสชาร์จก่อนนะฮะเพื่อทำการชาร์จ เมื่อเรานำออกมานะครับปุ๊บก็เข้าไปที่สมาร์ทโฟนของเรานะฮะเข้าไปที่เมนูการตั้งค่าบลูทูธนะฮะมองหาชื่อนะฮะก็จะเป็นตัวVerve Buds 100 นะครับ ซึ่งผมอะ ทำการเชื่อมต่อไว้แล้วนะถ้าเวลาเราเชื่อมต่อครั้งแรกเนี่ยมันจะอยู่ด้านล่างนะเราแค่แตะปุ๊บมันก็เชื่อมต่อได้เลยนะครับ แล้วก็จะเป็น Auto Connect นะครับ เชื่อมต่ออัตโนมัติทุกครั้งที่เวลาเราใช้งานนะครับไม่ต้องมาทำการเชื่อมต่ออีกนะครับ ก็ถือว่าเป็นข้อดีนะฮะ สำหรับ ในเรื่องของซุ้มเสียงถ้าใครเคย อ่านรีวิวเจ้าตัวนี้ไปแล้วนะครับ ผมก็ขอเปรียบเทียบเลยแล้วกันนะครับไม่ขอเปรียบเทียบกับแบรนด์อื่นเปรียบเทียบแบรนด์เดียวกันนี่แหละนะฮะเจ้าตัว 100 ก็คือเจ้าตัวนี้นะฮะกับตัว 110 เนี่ยมันจะมีข้อดี คนละแบบนะครับ เจ้าตัว 100 นะฮะ Verve Buds 100 เนี่ยมันจะได้ housing ที่เป็นโลหะนะครับ แล้วก็มีความกระชับคล่องตัวที่ค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะฮะในการสวมใส่นะครับ แต่ว่า คุณภาพเสียงเนี่ยมันอาจจะ drop ลงนิดนึง เพราะว่าตัว housing เนี่ยตัว driver มันมีขนาดเล็กนั่นเอง ถ้าเปรียบเทียบกันเนี่ยเจ้าตัว Verve Buds 100 เนี่ย ซุ้มเสียงจะดีกว่า เพราะว่าตัว driver มันใหญ่นะครับกำลังขับมันก็จะสูงกว่า แล้วก็ เสียงเบสเนี่ยทำได้ดีนะครับ เพราะว่ามันเป็นเอกลักษณ์ของทางค่ายโมโตอยู่แล้วนะครับ ตัวนี้ไม่ได้เป็น Rich Stereo นะครับ แต่ว่าเป็น Superior Sound Quality นะฮะก็ มี character เสียงที่เป็น Over On ฟังได้ทุกแนวเหมือนเช่นเคย แต่ว่าเสียงกลางเนี่ยมันจะอิ่มแน่นขึ้น ส่วนเสียงสูงเนี่ยมันก็จะมีความที่ใสกระจ่างพริ้วขึ้นกว่าเดิมนะครับ ถ้าเทียบกับตัว Verve Buds 110 นะฮะเจ้าตัวเนี้ยเสียงค่อนข้างที่จะดีกว่านะครับ ส่วนฟีเจอร์ต่างๆเนี่ยจัดเต็มเหมือนกันนะฮะทั้ง Bluetooth 5.0 แล้วก็ Hand Free นะครับลืมพูดไปเลยตัวนี้ Hand Free เป็นแบบสเตอริโอนะฮะใช้งานได้ 2 ข้างเลยนะครับเวลาที่ใช้งานคุยสายโทรศัพท์นะครับหรือว่าเราจะเลือกใช้งานข้างเดียวก็ได้เป็นแบบโมโนอิสระก็ได้เช่นกันนะก็ถือว่าเป็นข้อดีนะครับ แต่ว่ามันไม่มีระบบตัดเสียงรบกวน noise cancelling อันนี้ไม่มีนะครับด้วยราคาเปิดตัวของเขาเนี่ยแค่พันต้นๆนะฮะก็ไม่ได้มีเทคโนโลยีถึงขนาดนั้น แต่เข้าจริงแล้วนะครับ ตัวพวกหูฟังทั่วๆไปเนี่ยที่ไม่มี noise cancelling เนี่ยมันก็จะ drop ในเรื่องของคุณภาพเสียงลงไปนะฮะ โอเคครับผมในภาพรวมก็ประมาณนี้นะในเรื่องการ unboxing แกะกล่องแล้วก็บอกเล่าหูฟัง ของตัว Verve Buds นะฮะ100 นะครับ ตอนนี้ก็วางจำหน่ายอย่างเป็นทางการแล้วนะครับ ในราคาเพียง 1,290 บาทนะฮะ ตามที่บอกไปมี 2 สีนะครับ ขาวแล้วก็ดำนะฮะ ชอบสีไหนก็เลือกใช้งานสีนั้นเลย ถ้าโดยส่วนตัวผมเนี่ยผมชอบคุณภาพเสียงมันนะ ถือว่าค่อนข้างโอเคเลยอะไม่ว่าจะเป็นการฟังเพลงหรือว่าเล่นเกมดูหนังนะครับ ตอบโจทย์ได้ดีมากๆเลย ยังไงก็ไปติดตามอ่านรีวิวนะครับเป็น full review ได้ที่เว็บ IbelieveIT นะฮะสำหรับคลิปนี้ก็เป็นการ unboxing นะฮะแกะกล่องแล้วก็บอกเล่าภาพรวมของตัว Verve Buds นะฮะ100 ให้ได้รับชมรับฟังกัน ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็คงต้องลากันไปแต่เพียงเท่านี้ ขอขอบคุณที่ติดตามรับชมกันนะครับ สวัสดีครับ